เรื่องแก๊งเด็กแว้นแห่งซอยมืด ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งในชานเมืองกรุงเทพที่เรียกว่าซอยมืด เพราะไฟถนนแทบไม่มี และมักถูกปกคลุมด้วยความลึกลับ แก๊งเด็กแว้นที่เชื่อว่าสายลม คือตำนานของที่นี่นำทีมโดยไอ้ตี เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี หน้าตาดีแต่ใจร้อน ขี่มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งคู่ใจยามาฮ่าฟีโน่สีแดงเพลิง ที่เขาเรียกว่าเจ้าแดง สมาชิกในแก๊งประกอบด้วย เจ้าแสบ เพื่อนสนิทที่ชอบแกล้งคนอื่น พี่ใหญ่รุ่นพี่ที่ดูนิ่งแต่โหด และน้องมิว สาวน้อยแสบซนที่เป็นน้องสาวของตี และเก่งเรื่องแต่งรถ เรื่องราวของตีเริ่มต้นเมื่อ สาม ปีก่อน ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กเรียนธรรมดาที่ใช้ชีวิตเงียบๆในซอยมืด ครอบครัวของตีมีฐานะปานกลาง พ่อเป็นพนักงานโรงงาน ส่วนแม่ขายของชำเล็กๆหน้าบ้าน แต่ชีวิตเปลี่ยนไปเมื่อพ่อของตีประสบอุบัติเหตุจากการขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ ที่เสียจนไม่สามารถทำงานได้อีก ตีที่เห็นพ่อลำบากจึงเริ่มสนใจมอเตอร์ไซค์เขาเก็บเงินจากงานพิเศษ เช่น ช่วยแม่ขายของและรับจ้างล้างรถ เพื่อซื้อเจ้าแดงคันแรกที่เป็นเหมือนความหวังในการช่วยเหลือครอบครัว วันหนึ่ง ขณะที่ตีขี่เจ้าแดงผ่านซอยมืด เขาได้เจอกับเจ้าแสบที่กำลังถูกแก๊งเด็กข้างซอยรังแก เพราะเจ้าแสบแกล้งคนจนเกินไป ตีที่เห็นเพื่อนถูกทำร้ายไม่รอช้า ใช้เจ้าแดงพุ่งเข้าไปขวางและต่อสู้กับแก๊งนั้น แม้จะตัวเล็กกว่า แต่ตีใช้ความเร็วของรถและหมัดเด็ดๆ จนขับไล่แก๊งนั้นไปได้ จากเหตุการณ์นั้น เจ้าแสบกลายเป็นเพื่อนสนิท และชวนตีเข้ากลุ่มเด็กแว้นที่เริ่มก่อตัวขึ้นในซอย ต่อมาตีได้พบพี่ใหญ่โดยบังเอิญ ขณะไปขอคำแนะนำการแต่งรถจากร้านช่างในละแวก พี่ใหญ่ที่เคยเป็นนักแข่งมืออาชีพแต่เลิกไปเพราะบาดเจ็บ เห็นแววในตัวตีและรับเป็นพี่เลี้ยง ส่วนน้องมิว เด็กสาววัย สิบห้า ปี ผู้ที่คลุกคลีกับเครื่องยนต์ตั้งแต่เด็ก เพราะชอบช่วยพ่อซ่อมรถ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแก๊ง หลังจากตีชวนเธอมา เมื่อเห็นฝีมือการปรับแต่งเครื่องยนต์ของเธอ แก๊งสายลมจึงถือกำเนิดขึ้นจากมิตรภาพและความฝันของเด็กๆเหล่านี้